สวัสดีครับ วันนี้มาดูนา มาเบิ่งนา โอ้ย ข้าวงามแฮงพี่น้องเอ้ย ปีนี้ แต่มันล่ม น้ำหลายโพด พุ้นแม่บ้านเพิ่นไปพุ้น ย่างไปแล้วได้พอเคิ่งอยู่บ่ บ่ได้เคิ่งดอก นี่ ข้าวงามครับ พุ้น สุดพุ้น มันลงไปบ่ได้เลยนี่ น้ำหลาย มันล่ม ซอยกันแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ปีนี้ เสียรถเกี่ยวกะจักจั่งใดนี่ ย้านมันเหยียบข้าวถิ่มหมดนี่ นี่ข้าว มีฮวงใหญ่ๆ เฮ็ดนาปีแรกก็งาม ปีที่สองก็สิงามมั้งผมว่า ครับ เอาใจช่วยเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ